สวัสดีค่ะพบกับดวงนะคะ วันนี้พานั่งรถไฟเที่ยวค่ะ มาชมวิวบรรยากาศข้างทางด้วยกันนะคะ ตามมาเลยจ้า ที่เดนมาร์กนะคะ วันนี้นั่งรถไฟเที่ยวที่เดนมาร์กจ้า ชมวิวบรรยากาศข้างทางไปด้วยกันนะคะ นั่งรถไฟเที่ยวที่เดนมาร์กจ้า ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ก็จะมีเสียงเนาะผู้โดยสารบนรถ ชมวิวไปด้วยกันจ้า ที่นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะ ก็จะได้มีเสียงคนคุยกันเนาะวิวสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ ก็อากาศก็จะเย็นนิดนึงนะวันนี้อากาศเย็นจ้า ก็ประมาณ 20 เนาะ 19-20 องศา ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะคะต้นไม้ใหญ่เยอะค่ะที่นี่นะคะ
Næste station, Kokkedal.
สถานีต่อไปนะคะ ชมบรรยากาศบ้านเรือนเขานะคะที่เดนมาร์กเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟ จักรยานเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ สถานีทางด้านนู้นก็จะเป็นรถเมล์เนาะ ลงจากรถไฟก็ต่อรถเมล์ได้ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะจ๊ะ รถเมล์จอดเข้าป้ายพอดีเลย ท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศดีค่ะวันนี้ จักรยานเยอะมากเลยค่ะ เขาใช้จักรยานกันเนาะ ต้นไม้ก็เยอะนะคะ ต้นไม้ ริมทางเนาะ ต้นไม้ข้างทาง เนี่ยค่ะ นั่งรถเที่ยวนะคะ ชมบรรยากาศข้างทาง สถานีต่อไป
Næste station, Rungsted Kyst.
บรรยากาศค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า